เชียงใหม่ 729 ปีวันที่ 19 เมษายน 2568 นครแห่งชีวิตและความมั่งคั่ง ที่สุดแห่งความสง่างามทางวัฒนธรรมหม่อมหลวงปนัดดาดิสกุล อดีตพ่อเมืองเชียงใหม่เคยให้คุณค่าไว้ร่วมภาคภูมิใจไปกับอัตลักษณ์ ล้านนาเสน่ห์เชียงใหม่ คุ้มพระนเรศและคณะขอร่วมส่งพลังคุณค่า แห่งความดีงามร่วมมอบน้ำดื่มสนับสนุนงานไหว้สาพญามังราย ร่วมบริจาคน้ำดื่ม 50 แพ็ค 600 ขวดงาน 729 ปีเมืองเชียงใหม่ คุ้มพระนเรศเชียงใหม่ โดยอาจารย์สุภักดิ์สิทธิ์ชัยวงศ์ ศุภรัตน์ แสงจันทร์ และคณะบ้านพุทธฉัตรจังหวัดอยุธยา ศาลเจ้านาจาไทจื้อ อารามแห่งการรู้แจ้ง ถนนพุทธมณฑลสาย 2 กรุงเทพมหานคร กลุ่มบริษัทเอกยงวงศ์และผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญมา กับท่านอาจารย์ขอร่วมมอบน้ำดื่มสะอาดค่า pH 7 7 ผลิตโดยสวัสดิการน้ำดื่ม เขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนจำนวน 50 แพ็ค 600 ขวดหมายเหตุ ตั้งแต่ปี 2562 โควิด เป็นต้นมาได้ร่วมบริจาคน้ำดื่มให้โรงพยาบาลสวนดอก โรงพยาบาลนครพิงค์ โรงพยาบาลสันทราย โรงพยาบาลสันกำแพง วัดต่างๆทั่วประเทศตลอดที่มีจิตอาสาขอมา โรงพัก ค่ายทหาร โรงเรียน ชุมชนต่างๆ ตลอดจนหน่วยงานอาสากลางวัดโลกโมลีช่วงภัยพิบัติ น้ำท่วมภาคเหนือที่ผ่านมาทั้งเชียงใหม่ เชียงราย พะเยา ลำพูน ตลอดจน ทีมงานดับไฟป่าทั้งเชียงใหม่ และอำเภอลี้จังหวัดลำพูน จนถึงปัจจุบัน วันที่ 9 เมษายน 2568 รวมบริจาคแล้วจำนวน 156,000 ขวดขวดละ 5 บาท รวมงบประมาณ 780,000 บาทถ้วนไม่รวมค่าขนส่ง จึงเรียนมาเพื่อทราบและอนุโมทนาบุญทุกคุณงามความดีครับ ชนะ ผู้ประสานงานโครงการ ให้ เพื่อก้าวต่อไป
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
เงียบขรึมใช่ว่าฉันจะงงม อดกลั้นใช่ว่าฉันจะเฉยชา
หนึ่งในคำสอนเหล่าบรรพชนสืบมา นำพาพวกเราก้าวไป
แผ่นดินแม่ผู้มีแต่ให้เรา พระคุณใหญ่ยิ่งยิ่งกว่าสิ่งใด
แทบไม่ต้องถามประเทศชาติให้อะไร เป็นไทยคนไทยต้องตอบแทน
ข้าคือคนไทย ไม่ เคยลืมชาติพันธุ์ จะอยู่ที่ใด จะตายที่ใด วิญญาณก็เป็นคนไทย
ข้าคือคนไทย ไม่เคยลืมชาติพันธุ์ จะอยู่ที่ใด
จะตายที่ใด
วิญญาณก็เป็นคนไทย
แผ่นดินแม่ผู้มีแต่ให้เรา พระคุณใหญ่ยิ่งยิ่งกว่าสิ่งใด
แทบไม่ต้องถามประเทศชาติให้อะไร เป็นไทยคนไทยต้องตอบแทน
ไม่เคยลืมชาติพันธุ์ จะอยู่ที่ใด จะตายที่ใด วิญญาณก็เป็นคนไทย ข้า คือคนไทย ไม่เคยลืมชาติพันธุ์ จะอยู่ที่ใด จะตายที่ใด วิญญาณก็เป็นคนไทย
แผ่นดินแม่ผู้มีแต่ให้เรา พระคุณใหญ่ยิ่งยิ่งกว่าสิ่งใด
แทบไม่ต้องถามประเทศชาติให้อะไร เป็นไทยคนไทยต้องตอบแทน
ข้าคือคนไทย ไม่เคยลืมชาติพันธุ์
จะอยู่ที่ใด จะตายที่ใด วิญญาณก็เป็นคนไทย จะอยู่ที่ใด จะตายที่ใด วิญญาณ ฉันก็เป็นคนไทย
จำไว้นะลูกเราเกิดมาบนแผ่นดินไทยเนี่ยไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนจะตายที่ไหนวิญญาณของเราก็คือคนไทยดังนั้นเมื่อเราโตขึ้นเนี่ยเราจะต้องรักและหวงแหนประเทศไทย